เดี๋ยวให้มาเก็บธาตุเอง
อะไรนะ อืม
วันพรุ่งนี้นะคะ เราไม่มีการลอยอังคาร
อ่า
คนที่เขาส่งลูกส่งเทพบริสุทธิ์แล้ว
อืม
ใครที่แจ้งความประสงค์มาทางคุณประวัติก็ได้หรือว่ามีโอกาสมาเก็บธาตุอัฐิธาตุทองของลูก
ครับ อือฮะ
นะเทพบริสุทธิ์ ทองเป็นของบริสุทธิ์
อือฮึ
ใครได้ไว้ถือว่ามีธาตุอันบริสุทธิ์จะคอยให้โชคให้ลาภให้เงินให้ทอง คุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ครับ
นะฝากคุณประวัติไว้ด้วยนะคะ
จ้า อันนี้ก็จะเป็น ธาตุทองใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
ธาตุทองเดี๋ยวแม่พราหมณ์ก็จะโปรยทุกเตาใช่ไหมครับ
ใช่ ใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็เชิญค่ะ
อาจารย์ใจเมื่อกี้อ่ะมานี่หน่อยสิ
อาจารย์มันเห็นเลขแล้วนะ
อาจารย์ใจบอกเห็นเลขแล้วอะ
อ๋อ
ฮะ
ความเชื่อส่วนบุคคลนะ
ความเชื่อส่วนบุคคลก็ทุกคนก็ต้องเชื่อ
เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ เพราะว่าเขาเห็นกันเตาที่หนึ่ง
เออ อ่า
94
เตาที่หนึ่ง
ใช่
ยังไงเล่าให้ฟังหน่อยสิ
มันขึ้นที่ไม้ฟืนเหมือนทุกๆครั้ง
อืม
ที่เคยเห็น
อ่า
แล้วรอบนี้รอบสุดท้ายด้วย
รอบนี้รอบสุดท้าย
ใช่รอบสุดท้ายเตาที่หนึ่งขึ้นชัดเจนมาก
เป็นเลข
นี่คนที่มาจากนครปฐมก็เห็น
อ่า เห็น คือพระอาจารย์ท่านเผา
ใช่
ท่าน
พอเราหลังจากที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ประชุมเพลิงเสร็จ
อือฮึ
พอพระกลับปุ๊บ ขึ้นทันทีเลย
ขึ้นทันทีเลย
ใช่ขึ้นทันที
เห็นเลยพอพระกลับไปปุ๊บก็ขึ้นให้เห็นเลย
เห็นเลย ใช่ขึ้นให้เห็นเลย
แต่ว่าช่วงนั้นแอดไม่ได้อยู่เนาะ
แอดไม่ได้อยู่ก็ยังคุยกับพวกนี้ว่าโอ้โหเสียดายแอดประวัติไม่อยู่
อืม อืม อ่า
ถ้าแอดประวัติอยู่นะโอ้โหได้ถ่ายชัดเจน
จะเห็นช็อตเด็ดกว่านั้นอีกนะ
ช็อตเด็ดมาก
พอดีไปตัดคลิป ไปคุยงานกับปู่ตัดคลิปให้เสร็จนะเพราะว่าโอ้โหปัญหาเยอะมากวันนี้ <laughs> ลงคลิปเกือบ5
ใช่
ชั่วโมงกว่าจะเสร็จ
ก็เดี๋ยวเราต้องมารอลุ้นกัน
อ่า
นะตอนเย็น
เห็นเลขอะไร
แต่ว่าเห็นคนเดียวนะ
ที่กองไฟ
94
94
ใช่
เห็นที่กองไฟ94
โอ้โหควันแรงมาก
อืมเดี๋ยว
94
เหมือนกันทุกคนว่าเห็นเหมือนกันทุกคนว่า
เหมือนกันทุกคน
เดี๋ยวไปถามพี่ในนครปฐม
โน่นเสื้อเขียวนั่งกินข้าวอยู่นะนี่แฟนเขานี่ก็เห็น
เดี๋ยวไป กินข้าว อ๋อนี่
เขาได้ 18
คนนี้ใช่ ฮะ
18บอกไอ้ตัวที่สามจะขึ้นน่ะ เขาเห็นเป็น1 181
181
ค่ะ
อืม181จะหาซื้อได้ปะเอ้ยจะหาได้ปะ
ใต้ดินแล้วพี่ลอตเตอรี่
<laughs>
ไม่ทันแล้วมั้ง นี่จะออกแล้วนี่
อืม อ่ะก็ พี่เห็นเลข หนึ่งแฟนใช่ไหม
แฟนไม่เห็น
แฟนเห็นแต่ตัวเราไม่ได้เห็น
หรือว่าหนูว่าของจริงเลย
อ่า
บอกว่า
สมประสงค์อะ
หวยตัวเก่าตื่นขึ้นมาเขาบอกว่า หวยมันออก20ตัวเก่านั่นแหละเขาดีใจกันใหญ่หนูไม่ถูก
อ่า อ่า
ไอ้ฝัน
อ๋อในฝันบอกว่า 20
ตื่นมาตี 5 ตี 5 4 นาที
อ่า
ที่นอนเนี่ย
อ่านอนที่นี่เมื่อคืนนอนนี่
นอนนี่ค่ะ
นอนที่นี่แต่ได้20ได้เลข20
สอง
ส่วนตัวได้เลข20
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยแฟนมาเนาะมายืนดูที่ไฟ
นี่แหละค่ะ
ที่เตาเลขที่หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ค่ะ เบอร์หนึ่งเลยค่ะ
อ่า เห็นเป็นเลข
18
18
แล้วก็คือบอกขึ้นอีกตัวหนึ่งเป็น
เนาะ อืม
เลขหนึ่ง
อ่า
181
อ่ะ ก็ขอบคุณนะ18กับ20ของพี่จากนครปฐมวันนี้มาทำบุญส่งดวงวิญญาณลูกเทพด้วยนะครับส่งดวงวิญญาณลูกเทพที่นี่นะครับขอบคุณมาก
ด้วยทางทูบลูกเล็กน่ะ
เขาบอกนี่คนสวยกำลังยกของอยู่เลย
ทูบตามที่อธิษฐานกันเมื่อกี้น่ะ
อืม นี่แอดประวัติมาจุดให้แล้วนะครับส่งดวงวิญญาณลูกเทพทุกคนนะครับที่ฝากแอดประวัติมานะครับก็ขอให้ ลูกเทพอโหสิกรรมให้กับแม่แม่พ่อพ่อนะครับที่ได้ทำนะครับ นี่เลขเขาจุดไว้ แต่เลขเหมือนทับเนาะเลขกลางนะ
ใช่กลาง
เหมือนจะให้
9 7 8 7
85อย่างเดียวหรือเปล่า
มัน
ลองดูลองดูกันครับลองดูกัน
8745
เหมือนเลขสี่นะแต่เลขสี่เหมือนโดนทับนะ
เพราะว่าตัวกลางมันเป็นเหมือนหัวเป็น7
นั่นเลขสี่
เหมือนเจ็ด
ข้างล่างเป็น4มันจะ
เหมือน774ทับไปอ่ะ
ใช่ครับ อ่า
อืม ก็เป็นเลขที่แปลกนะครับที่
ใช่ปกติแล้วมันก็ไม่น่าจะทับกัน
กระถางธูป ที่กระถางธูปแต่ถ้าในเลขธูปเนี่ยแอดจะชอบแค่85 85นะครับที่มองนะที่ชอบในเลขเนี้ย85นะครับ เมื่อกี้นะครับ อันนี้เตรียมปากกาจดแล้วนะครับจากนครปฐมนะครับ
อ๋อปากกาก่อน เบาหนูแรกๆก็เบาเบาทำไมโดนจะสั่น
ของหนูมันต้องหัน เพราะว่า ข้างหลังนั่นน่ะมันจะมีหอพัก มันจะมีหอพักอยู่หลังช้างสามเสียนน่ะ เพื่อนกันพักอยู่นั่น เขาทำงานโรงงานรองเท้ามีหน้า
คุณประวัติได้ยินเสียงแรก ไฟเขาไหม้แร่ก็จะปุ๊บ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 
อืม ป๊อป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 ใหม่อ่ะเสียงใหม่ป๊อปป๊อป
ใช่ แล้วพอสุกถ้าเกิดพอเช้ามาพอเรากบธาตุเอาน้ำลงอะทองจะระยิบระยับเลยค่ะ
อืม ทองก็จะระยิบระยับเลย
ถูกต้องเทพบริสุทธิ์ ทองบริสุทธิ์พวกนี้ ครูบาอาจารย์แม่ตามให้ไปเอานะ
อือฮึ จ้ะ
แล้วแม่ก็อยากจะให้คุณประวัติเอาไปเพราะว่ามันทำให้มีโชคง่าย
อืม
เพราะว่าเท่ากับที่แม่เคยสัมผัสมาตั้งแต่ปี54แม่สร้างพระได้ประมูลเป็น10 ล้านสร้างพระวัดหัวเด่น
อืม
เพราะทองนี่แหละจ้ะ เพราะว่าเทวดาที่รักษาทองศักดิ์สิทธิ์
อืม
และท่านมีความยุติธรรมจริง
ครับ ครับ
แม่เลยอยากให้คุณประวัติอยากให้ได้ไปจ้ะ
จ้ะ
อยากไปฝากปู่คำแสนด้วย เอาไปทำขี้ธูปให้ปู่
อืมครับ
เพราะว่าเอาไปใส่กระถางธูปให้ปู่เพราะแม่พราหมณ์ฝากไป ไม่ถึงแม้ไม่เคยเจอกันแต่ก็ศรัทธาปู่อยู่นะท่านก็เป็นนักทำนักสร้าง
ครับนี่ก็ ค่ำแล้วนะครับ ก็พระกำลังสวดนะครับสวดเย็นนะครับ ก็ เดี๋ยวนะครับเราจะไปดูแม่พราหมณ์นะครับทำเลขขันน้ำมนต์นะครับ หลายๆคนติดตามถึงด้านตัวเลขของแม่พราหมณ์มานะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ ที่การทำดวงวิญญาณส่งดวงวิญญาณลูกเทพนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามดูแม่พราหมณ์ทำพิธีแล้วกันนะครับ ที่จะเอาเลขนะครับขันน้ำมนต์กันครับไปกันครับ แม่พราหมณ์ก็ ทำพิธีนะครับ ก็ทางด้านพระก็สวดนะครับ ก็ทางแม่พราหมณ์ก็ มาหยดน้ำตาเทียนนะครับว่า มาลุ้นกันนะครับว่าหยดน้ำตาเทียนครั้งนี้นะครับจะมีตัวไหนเลขอะไรนะครับ ก็จะเข้ากันอีกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าหลายครั้งนะครับที่แม่พราหมณ์ให้ เลข ขันน้ำมนต์หรือน้ำตาเทียนนะครับ ก็ถือว่าเข้านะครับเข้า บ่อยมากนะครับ งวดนี้ก็เป็นอีกงวดหนึ่งนะครับ เป็นงวดที่ 10นะครับ เป็นครั้งที่ 10นะครับ ที่แม่พราหมณ์ จะส่งดวงวิญญาณลูกเทพเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ก็มาติดตามนะครับว่า งวดนี้จะมีตัวไหนเลขอะไรมาให้นะครับกับ FC ทุกคนนะครับ ทาง สำนักปฏิบัติธรรมธรรมโชติหิรัญนะครับ ที่นี่นะครับ ใครที่จะเดินทางมานะครับ ก็สามารถมาได้นะครับที่ปากช่องนะครับที่ปากช่องนะครับ ที่ปากช่อง อำเภอหนองสาหร่ายนะครับ สามารถปักหมุดได้นะปักหมุดนะทางนี้ได้ว่า ปักหมุด แล้วก็มาตำแหน่งมาที่ตำแหน่งได้เลยนะปักหมุด เพื่อพิมพ์ไปว่าสำนักปฏิบัติธรรมธรรมโชติหิรัญนะครับสำนักปฏิบัติธรรมธรรมโชติหิรัญนะครับ ที่นี่ไม่ใช่วัดนะครับ ก็เป็นสำนักของแม่พราหมณ์นะเป็นสำนักส่วนตัวนะครับ สามารถที่จะมาพักผ่อนได้นะมาพักผ่อนได้แต่ต้องมา ขออนุญาตทางด้านแม่พราหมณ์นะเผื่อว่าแม่พราหมณ์ไม่ได้อยู่นะครับ
ธรรมากุศลา เหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสห
ไฟลุกที่ กองพรที่3นะครับ ก็คิดว่าไฟน่าจะดับไปแล้วนะครับ แต่บังเอิญนะครับ ก็ไฟลุกนะครับไฟลุกขึ้นมาอีกทีนะครับ
ยปัจจโยปุเรชาตปัจจโย ปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโย
แม่พราหมณ์ต้องไป
กัมมปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอัตถิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
ลมนี่มาแบบเหมือนหน้าหนาวนะ
จ้ะ
เหมือนหน้าหนาวเลยอะ แบบ
มันเป็นเรื่องแปลกประหลาดมาก
เหมือนผมมาว่า เออมันเหมือนหน้าหนาวเหมือนอะไรอะเหมือน อะไรนะปลายฝนต้นหนาวเนาะ
ใช่
มันเหมือนกันมากเลยอะแบบ
อนิจจา วัต
มา
สังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิรุจันติ เตสังอุป
จากนี้ไปขุอให้ลูกๆทำหน้าที่นะ
สังอ ป สโม สุโข
ขอให้หวยนี้ออก 3ตัวเชียวลูก ขอให้คนที่มามีโชค ขอให้คุณประวัติถูกหวยทั้งปีนะลูกนะ ติดตามช่วยกันลูก ไปทางไหนก็เทพพิทักษ์เทพรักษานะลูก เรียก
อันนี้เสร็จแล้วแม่
เรียบร้อยค่ะ
เสร็จแล้ว เป็นเลขอะไรบ้างนั่น
ชัดโคตรอ่ะ
ชัดโคตรเลข2ชัดโคตร
ชัดเลย ชัด
เลข2เลข5
แต่แม่ว่าอันนู้นเป็น5อันนี้เป็น2
อันนี้เป็น2
จ้ะอันนี้เป็น4
อ๋อ254
ใช่452
452 254 452
จ้ะ จ้ะ
4อันนี้เป็น4
จ้ะ
เป็น4อันนี้เป็น2อันนี้เป็น5 452ประมาณนี้หรือเปล่า
เลขเทพบริสุทธิ์ได้อันนี้ ดูดีๆโอ้กล้องสุดยอดมาก ของก็ที่มันราคาหลายหมื่น
452ว่า4อันนี้ว่า5อันนี้ว่า2
จ้ะ
เป็นไปได้นะครับเป็นไปได้นะครับ FC นะครับ FC นะครับวันนี้นะครับ
หวยไม่ใหญ่4ตัวเบลอเลย
หวยแม่ใหญ่4ตัวเบลอเลย
ใช่
แม่พามคาดว่าน่าจะเป็น452มากกว่าเนาะ
452เพราะในนี้มันที่เทพบริสุทธิ์ให้452อย่าลืม49ด้วยล่ะ
อย่าลืม49
เออ
อย่าลืม49 452อย่าลืม49
ใช่
อ่ะนะครับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับของ การส่งดวงวิญญาณลูกเทพเนาะแม่เนาะ
ครั้งสุดท้ายค่ะ
วันนี้ก็ฝากทุกคนนะครับ ฝากทุกคนนะครับ ก็ถ้าใครที่จะมาหาแม่พราหมณ์
ค่ะ
สามารถที่จะมาได้ที่
ที่สำนักพราหมณ์ธรรมโชติฮิรันที่ปากช่องค่ะ ปักหมุดที่สำนักพราหมณ์ธรรมโชติฮิรัน
และสามารถที่จะโทรหาแม่พราหมณ์ได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ ด้วยความยินดีใครอยากจะปรึกษาเรื่องดูดวงวางแผนชีวิต แล้วก็ใครที่บ้านอยู่แล้วไม่มีความสุข
ครับ
มาปรึกษาแม่ได้ลูก
ขอเบอร์โทรคุณแม่นิดนึงครับ
098 ค่ะ 127 1356 ลูก
ครับถ้าใครสะดวกก็สามารถที่จะโทรมาหาคุณแม่ได้นะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะด้วยความยินดีค่ะ
098
ค่ะ
แล้วก็อะไรอีก
127
127
1356
1356 นะ
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็ใครที่จะมาก็ลองโทรสอบถามก็ได้หรือว่ายังไงก็ได้นะพูดคุยกับแม่พราหมณ์ก่อนนะครับ บางทีว่าช่วง
ได้ค่ะ
นี้นะครับ ก็เป็นครั้งสุดท้ายนะครับครั้งสุดท้ายแล้วแม่พราหมณ์บอกว่าครั้งสุดท้ายจริงๆแล้ว
ถูกต้องค่ะ แล้วใครที่อยากฝึกมโนยิทธิ ใครที่อยากปฏิบัติธรรมนะคะ3 วัน 7 วันติดต่อแม่มาได้ค่ะนะใครทุกข์มากๆไม่มีทางออกนะมาปรึกษาแม่ได้ค่ะลูก
ครับที่นี่ก็มีที่นอนยังใหญ่โตเลยเนาะที่
แน่นอน
ที่ศาลา
ที่5 ไร่เลือกนอนเอาเลยตรงไหนก็ได้
สามารถนอนได้นะ
ใช่ค่ะ
ศาลาหลังใหญ่มากนะครับก็มานะครับนะครับ วันนี้นะครับผมประวัติวันบินนะครับจาก Pnewssurin Thailand นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณแม่พราหมณ์นะครับ ที่ให้โอกาสนะ
ด้วยความยินดีค่ะขอบคุณคุณประวัติเช่นกันนะไม่มีคุณประวัติไม่ได้เจอแม่นะคะ
ครับ
นะมีโอกาสก็ผ่านมาสัมผัสดูว่าเป็นอย่างไรลูก
ครับผม
10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็นค่ะลูก
ครับ
นะจ้ะ
ก็ขอให้ทุกคนนะครับที่รับชมคลิปนี้ขอให้รวยๆปังๆนะครับ ขอให้ครั้งสุดท้ายนี้ขอให้เทพบริสุทธิ์จงดลจิตดลใจดลบันดาลให้พ่อแม่พี่น้องหรือว่าผู้ที่ส่ง
ขอให้รวยๆ ขอให้มีความสุขนะลูกนะ ขอให้พ้นจากหนี้จากสินกันนะลูกนะจ้ะ
นะครับ สวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับ
จ้าจ้า จ้าจ้า